สั่งอาหารหนะครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีครับ สั่งอาหารนะครับ
เชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
สั่งเกาเหลาเซี่ยงจี๊หน่อยครับ
เผ็ดทุกอย่างไหมคะ
อะไรนะครับ
เผ็ดทุกอย่างไหมคะ
ไม่เอาตับครับ
ร้านก็ต้องบริการ
ขอข้าวด้วยนะมาใหม่แล้ว
อ๋อ เราต้องบริการค่ะเพราะว่ามันเป็นงานของเรานะคะ
อืม
เชิญค่ะ
อู้
ว่าไงล่ะ
โอเคโอเค
อร่อยมากครับ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออายุเพิ่มขึ้น
อร่อยสุดๆ อายุเพิ่มขึ้นแต่ว่าหน้า
อืม นี่ครับพี่อ้อย ต้องมากินกันเยอะนะครับ
ใช่ อร่อยมาก
อันพี่หวานครับ
ต้นตำรับอยู่นี่พี่หวานหันมา
ต้นตำรับอยู่นี่ครับ
สู้ๆพี่หวาน
สิบห้าปี
เยติ๊กยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปี
เนาะ
อ๋อโอเค
อยู่นี่ยี่สิบกว่าปี
ผักนี้เป็นผักเรียกว่าจิมจูฉ่ายนะครับ ให้ มีประโยชน์มากเลย
สารพัดประโยชน์
เราล้างมือเราก็ไปรดต้นไม้นะน้องหูไม่ใช่ธรรมดา
ใช่
จริงเหรอ
นะ
ไม้เห็นรองน้ำไว้ไหม
เนี่ยที่รองใส่ขวดไว้นี่
น้ำที่เราลด
เอาไปรดต้นไม้นะนี่
น้ำเวลาเรา
ล้างมือเสร็จ
ล้างมือเสร็จเราไม่ทิ้งค่ะน้ำเรา
ใช่ เราไม่ได้ทิ้งน้ำนะคะ
ก็จะอยู่ในนี้
โอ้โห
เก็บ
เราเอาไปล้างเอาไปถดรดต้นไม้
เอาไปรดน้ำต้นไม้
ธรรมดาที่ไหนอ่ะโอ้เยี่ยมของแท้
น้ำที่กินเหลืออย่างนี้เราก็จะมีเราจะเทอย่างนี้อันนี้เป็นซิงค์สำหรับล้างแก้ว
กะโดยเฉพาะ
เฉพาะห้ามห้ามมาปนอันนี้จะเป็นเอ่อสก๊อตไว้ล้าง อันนี้สำหรับล้างแก้วเราแยกแล้วเราต้องผึ่งไว้ล้างผึ่งนี่คือน้ำยาล้าง
อ๋อ แล้วกับปลอดโปร่งมาก
อ่า อ่า หลอดแล้วก็แยกค่ะ
โอ้โห
อันนี้หลอดอันนี้เป็นขยะที่เป็นนี่เราจะไม่ปนกันขยะเปียกขยะแห้งเราแยกหมดถ้าเศษอาหารเหลือ อันนี้ลองจะเทนึงแยกน้ำออกอันนี้จะเอาไปให้ปลาให้ปลาให้หมาหรือว่าอะไรที่มีคนมารับไป
แยกน้ำด้วย โอ้โห
เราก็จะล็อกฟิตไว้เอาไปเลี้ยงปลาที่ทุ่งนา
ดีว่ะพี่ อ๋อที่
ใช่ใช่ที่พี่พาใช่ปลาตัวเอง
ปลาตัวเอง แล้วฟรีซไว้
ใช่อันนี้
ได้ปลาได้กินของดีขนาดนั้นเลย
ใช่อันนี้ก็คืออันนี้เราจะล้างน้ำแรกก่อนแล้วก็มีน้ำ เอ่อไอ้นี่ใช่ไหมน้ำยาแล้วก็ล้างล้างเศษอาหารเราก็จะมี
ฮะ
แพ็ค อันนี้คือจะเอาไป
ฝัง
ฝัง ที่ทุ่งนาทำปุ๋ย
ทำ โอ้โห
เนี่ยเราแยกทุกอย่าง จะเสร็จพอล้างเสร็จเราก็ไปตากแดด
อันนี้เหรอครับ
ใช่ถ้วยชาม
มีมีมีหน่วยตากแดดด้วย
ถ้วยชามเออเราจะมี ต้องมาตากแดด
โอ้
นะคะ ตากแดดหลังบ้าน นะถ้วยชามล้างเสร็จก็ตากแดด เป็นไงล่ะ
โอ้โหฆ่าเชื้อ
ใช่ค่ะ
โดยสากแสงธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากโค้ชมหาศาลเดี๋ยวเหมือน
น้ำ
เหมือนซ้อมเลย
เออนะคะฝาขวดน้ำไม่อย่าทิ้งนะคะ
ครับ
นะแล้วเราต้องแยกเพราะเนี้ยไปช่วย
ทำขาเทียม
ทำขาเทียมได้
โอ้โห
นะเราจะแยกทุกอย่าง
เป็นคนสวยขึ้นมาทันตาเลยทำขาเทียมสองคน โอ้ย
มีประโยชน์ทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่างมัน
ขยะเรามีประโยชน์ทุกอย่าง
ใช่ขยะเราคือถ้าเรา